แกงเห็ดพี่น้องกับตำบักทั่ว มากินข้าวเช้านำกัน แจงๆเลย นะ โอ้ปวดหลังหิวน้ำปวดหลังเลย บ่แสบเลยแต่ว่าฮ้อน ตอนเนี้ย ตำบักทั่วหวานครับบ่มีหมูนาว ใส่จะบักกอก
ลมแฮง
ใส่บักกอกกับ น้ำตาล น้ำตาล ไม่หวาน โอ้ปวดหลัง โอ้กรอบ เอานี่ แกงเห็ดมันฮ้อน นี่ก็ แกงเห็ดขอนพี่น้อง แกงเมื่อไรดอก ถ้วยนึง นัวครับ ใส่บักขามพร้อม บักกอก กินแล้วก็จะไปขายของคือเก่า แซ่บครับ
โอ้ยขอโทษเจ้าพี่น้อง ไอ
หนาว หนาว เจ้าหนาวบ่ โอ้ปวดหลัง หนาวบ่
หนาวยัง
ไปบ้านเริ่มหนาว เหงื่อแตก <laughs> หนาวตัวเหงื่อเต็มเลย กูสิหนาวตัวหนึ่ง
คอก็เจ็บ คนเหี่ยหลาย คนเหี่ยหลายเบิดเฮียน พ่อก็เหี่ยหลาย ลูกก็เหี่ยหลาย บ่แซ่บเนาะ
มันออกเค็มแล้ว จะใส่อหย่างไรเกี๊ยว
บ่ ข่อยปกติข่อยบ่เคย
หยัง
ข่อยบ่เคยใส่น้ำปลาข่อยไปใส่น้ำปลา
เด้อ
ข่อยยอมรับเลยว่าบ่แซ่บ
แอบดู
กินแต่ตอนน่ะเขา
มันนัวอยู่ แต่ว่าอย่าจงไว้มันเย็น
เข้มจนขมจิ
ถ้ามันเย็นมันเริ่มเย็น มันเริ่มเข้ม ต้องกินข้าว เพราะว่าเกียร์มันเริ่มหึง
โรคไตถามหาเนี่ย
ช่วงนี้ไม่ได้หยุดเลย งานยาวเลยพี่น้อง ตอนนี้เริ่มแต่พรุ่งนี้อ่ะ
มื้ออื่นขายไส้กรอก
งานยาวฮอดพุ่นอ่ะ สิ้นเดือนพุ่นละ สิ้นเดือนก็คือไปส่งเขาเจ้าอีก วันที่ 1กลับมา ให้แพ่ว่า แพ่ว่าก็พาลูกไปหาหมออยู่ ทันอยู่ดอก เดี๋ยวรถไปส่งเพิ่น
ให้ตาหน่อยกลับมาขายไก่
เดี๋ยวรถกลับ
คนสมน้ำหน้า
อุ้ย
โอ้ย อิหยัง
ตกใจหมดเลย
อิหยัง
คนสมน้ำหน้า
ใครสมน้ำหน้า
ไม่แพ้
สมน้ำหน้าทำไม
คนน่ะไม่มีมารยาท
เอา ไม่มีมารยาทเลย จะทำอะไร คนไม่มีมารยาท จะเพศยัง
เมื่อคืนนี่เพราะว่า พ่อกวนแม่ด่าพ่อให้แม่เนี่ย บ่ด่าหรอก เพราะว่าบอกฝันดีแล้ว
เจ้
จุบแล้วซั่นบ่ต้องด่าซั่น
เปิดไฟแล้วนอนเลยฝนตกแห้งเลยเนาะ
บ่ต้องด่าซั่นอันนี้ก็ว่าอีหล่าฮักมันหลายกว่าแม่บ่ ฮักส่ำกัน
เออให้คำกัน
ฮักส่ำกันอย่าเว้ามากซั่น
บ่ได้ยินอยู่
<laughs> นอนนอนซั่นมันว่า
เพิ่นแม่เพิ่นถามว่าอีหลาฮัก พ่อหรือฮักแม่ อิหยังก่อน ฮักพ่อฮักแม่หลายกว่าอิหยัง
ข้อยบอกว่า อัน
อีหลาฮักไผหลายกว่ากัน
ข้อยบอกให้เพิ่นน่ะไปเฮ็ดพ่อเพิ่นเพราะว่าพ่อเพิ่นน่ะมาเฮ็ดแม่ มากวนแม่
อืม
บัดนี้เพิ่นว่า อีหล่าบ่ต้องไปเฮ็ดดอกเป็นหยังคือบ่เฮ็ด อีหล่าบอกฝันดีแล้วอีหล่าจุบแล้ว ก็แสดงว่าเพิ่นบอกให้พ่อเพิ่นนอนแล้วนะอีหล่าบอกว่าฝันดีแล้วอีหล่าจุบแล้วให้มันนอนซั่น บัดนี้ เลยว่าเออ อีหล่าบ่ไปเฮ็ดแสดงว่าอีหล่าฮักพ่อหลายกว่าแม่บ่ แม่ว่าจั่งซี้ ฮักส่ำกันซั่นนอนนอนอย่าเว้าหลายซั่น <chuckles>
เอาเองเป็น
ก็ยังว่า บัดนี้เออ
พอนอนพอแล้วพอแกสิย้านนะเนาะฟ้าเหลี่ยมเนาะ
ตอนเจ้าเอิ้นข้อยว่าฝนตกน่ะเพิ่นว่า
อืม
พ่อเอิ้นพ่อเอิ้น
เตี้ย
แล้วเพิ่นก็หลับ
เออ ฝนตกแห้งลมพี่น้อง
ลมจนต้นไม้ข้อยหักพี่น้อง
ต้นแค่ล่มเลยโค่นเลย พิงตรงตะกบไปอยู่ดีบ่ล่มมาทางเงี้ย
ต้องเอาออกซะน่ะ
เออเดี๋ยวไปตัดออก
บ่เอาออกบ่ได้ ยามมาซั้นก็ ยันลงไปทางพู้น
เอาเสียงมัดเนาะ
บ่แล้วก็ผลักลงไปโลดแม่นบ่
เออ พักลงมา พักลงไปได้บ่
อืม
ร้องไห้นะ
มันหนักปานนั้น
ต้องไปดึงปลายผุนแล้วเจ้าจะคอยพักอยู่กลางมันไม่ได้ไป เจ้าก็เบ้าเป็นเลนเนาะ จะสร้างมันมาดึง
ข้อยเห็น
แต่ยังสิบ่ไปอยู่
โอ๊ย ข้อยเจ็บคอ
ต้นนี้ร่มแปลนนะ ตะกบจะตัดออกนะ เพราะว่า
ต้นนั้นปลูกแต่ก่อนเฮือน พร้อมเฮือน
ไหน
นั่น ปลูกตั้งแต่มาถมที่ใหม่ๆ ต้นแคต้น
นี่เราจะไปตัดปลาย <coughs> ที่แรกขึ้นงาม
ๆ บ่ได้ตัดต้น เจ้าบ่ให้ตัด
ตัด
ข้อยบ่ได้ตัด เพราะว่าเจ้าบอกว่าบ่ให้ตัด ข้อยว่าถ้าบ่ตัดมันบ่ชัดขึ้น
นี่บ่ตัด
เอากล้องเจ้าคือบ่งามแท้เฒ่า
บ่งามนี่หว่า กล้องเจ้างาม
เจ้าคือบ่เอาเครื่องนั้นซั่น เครื่องนี้ให้ข้อยใช้
กล้องมันบ่งาม
ตัวแท้ก็คืองามๆ แต่ว่าในกล้องคือผู้ฮ้ายแท้
แกงเห็ดก็เค็มเค็มเนาะ
เห็นบ่ สีสันข้างนอกน่ากิน เบิ่งสีสันในกล้อง เนาะ มันเป็นหยังวะ
มันจ้า แสงมันจ้า
ปรับบ่ได้บ่
ก็ปรับแบบ
เออ ไปจ้าพี่น้องจ๋า ไปก่อนเด้อจ้าพี่น้องจ๋า สวัสดีจ้า